ภาคภาคตะวันออกเฉียงเหนือการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับ ขอเรียนเชิญคุณรุ่งทิพย์ว่องปฏิการคิมุระ รองผู้อำนวยการภูมิภาคภาคใต้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับ และอีกหนึ่งท่านนะครับ ขอเรียนเชิญคุณทวีเดชทองอ่อน ผู้อำนวยการจากกองตลาดภาคใต้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็คือคณะผู้บริหารของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และพันธมิตรทางการตลาดนะครับ ที่เราจะร่วมกันขับเคลื่อนแคมเปญ Green Season เที่ยวใต้เที่ยวไหนดีนะครับ ที่จะเกิดขึ้นในช่วงกรกฎาคมถึงกันยายนนี้นะครับ เรียกได้ว่าเป็นแคมเปญที่น่าสนใจมากๆเลยทีเดียว ขอเสียงปรบมือให้กับคณะผู้บริหารการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และแขกจาก Local Alive อีกสักครั้งหนึ่งครับ ขอบพระคุณทุกท่านมากนะครับ ที่ให้เกียรติมาร่วมกิจกรรมแถลงข่าวกับเราในวันนี้ครับ ซึ่งจากการแถลงข่าว Green Season เที่ยวใต้เที่ยวไหนดีโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยภูมิภาคภาคใต้นะครับ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านรวมถึงพี่ๆสื่อมวลชนก็คงจะเห็นแล้วว่าภาคใต้ของเราครับ มีมนต์เสน่ห์มากมายเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสน่ห์ของทะเลอันดามัน เสน่ห์ของทะเลอ่าวไทย รวมไปถึงมนต์เสน่ห์ของพหุวัฒนธรรมของ ห้า จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ ซึ่งมนต์เสน่ห์เหล่านี้ครับ จะรอคอยนักท่องเที่ยวทุกท่านให้เดินทางไปสัมผัส และสร้างประสบการณ์ที่มีความสุขทันที เมื่อออกเดินทางไปอย่างภาคใต้ทั้ง สิบสี่ จังหวัด ในนามของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ภูมิภาคภาคใต้ ต้องขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติและสื่อ